สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมเจ้า ฟูโซนะครับ หรือ Mitsubishi นะครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับเจ้ารถขุด โกเบโก้นะครับ เอส เค สองร้อย บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบ่อกันนะครับนี่ ความลึกน่าจะประมาณห้าเมตรได้นะครับ บ่อก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ คนขับ แมคโครก็เป็น เป็นเสี่ยนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ รถขุดนะครับ เครื่องไม่มีโหลดเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องเดินนิ่งมากนะครับ ถาม เสียแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสิบเที่ยวนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ คันนี้ก็ เคยหล่อในตำนานนะครับ ไอ้หลงนะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์สิบสปีดนะครับ สมัยตอนที่ Dear dump&truck เป็นเด็ก พ่อ Dear dump&truck นะครับ เคยขับนะครับ แต่ว่าเป็น หัวลากนะครับสิบล้อก็เคยขับนะครับ หัวลากก็เคยขับนะครับ เครื่องเขาไม่ได้ใหญ่นะครับ เครื่องมิตซูนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากับสองร้อยยี่นะครับเกาะโบ นะครับ ส่วนใหญ่ ฝนก็ลอยตกปล่อยๆ นะครับ ไม่ได้ตก แรงมากนะครับ แล้วก็เพิ่งหยุดไปนะครับ ถ้ากล้องมันสั่นๆก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ พอดี เอ่อ ไม่ได้เอา ไม้ถือกล้องมานะครับ ไม้จับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับ หรือ เอฟ ซี มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ เรามาชมรถขุดรถดั้มกันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ ไปชม รถเกษตรนะครับ ที่ บรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับ รอบนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อ่า ฝนก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ Dear Dump and Truck ก็ได้เปิดโหมด เครื่องบินไว้นะครับ ข้อดีของการเปิดเปิด โหมดเครื่องบินก็คือ มันจะไม่รับสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชม ไปแล้วนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ